เลยฮะ สวัสดีครับผมกัปตันณเดชน์ สโลแกนอาจไม่วิเศษแต่ผมมีคู่เดทเป็นแอร์โฮสเตสครับ
คนไหน
เออ
ต้องระบุด้วย
เออคนไหนครับผม
คนไหนฮะ
ไม่ได้ชี้เป้าเลยครับ
โอ้ยขยิบตา
มีการขยี้ตาคุณจะขยี้ตาด้วยอ่า เอ้าคุณเคนครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยว รอฟัง status ก่อนรอฟัง status ก่อน ยาย่าไป
สโลแกนของย่านะคะ ถ้าคุณอยากเข้ามา ต้องผ่านแม่ปลาก่อนนะคะ
โอ้โห เออ
เฮ้ยได้ได้ได้
ไหนนะ รู้นะเข้าใจนะเราอะเราเราเข้าใจนะครับ
แม่ปลาสวัสดีครับ
เอาละครับผมว่ารอบนี้ใครเป็นใครเดี๋ยวก็รู้เรื่องแน่นอน
รุนแรงตั้งแต่คนแรกกันเลยทีเดียว
เออเอาไปท่านที่สองเลยไหม
คนต่อไปเลยฮะ
สวัสดีค่ะยาย่าและน้อง
เดี๋ยว รอฟัง status ก่อนรอฟัง status ก่อน ยาย่าไป
สโลแกนของย่านะคะ ถ้าคุณอยากเข้ามา ต้องผ่านแม่ปลาก่อนนะคะ
โอ้โห
เฮ้ยได้ได้ได้
ไหนไหน รู้นะเข้าใจนะเราอะเราเราเข้าใจนะครับ
แม่ปลาสวัสดีครับ
เอาละครับผมว่ารอบนี้ใครเป็นใครเดี๋ยวก็รู้เรื่องแน่นอน
รุนแรงตั้งแต่คนแรกกันเลยทีเดียว
เอาไปท่านที่สองเลยไหม
คนต่อไปเลยฮะ
สวัสดีครับผมกัปตันณเดชน์ สโลแกนอาจไม่วิเศษแต่ผมมีคู่เดทเป็นแอร์โฮสเตสครับ
คนไหน
เออ
ต้องระบุด้วย
เออคนไหนครับผม
คนไหนฮะ
ไม่ได้ชี้เป้าเลยครับ
โอ้ยขยิบตา
มีการขยี้ตาคุณจะขยี้ตาด้วยอ่า เอ้าคุณเคนครับผม
สวัสดี
อย่างไร ให้ฉันยังมีเธอต่อไป
ฉันไม่รู้จริงๆฉันไม่รู้จะทำไง
จะมีทางสักทางไหม ที่จะรักใจเธอ
จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอม
ขอร้องฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่คนเดียว จะมีทางสักทางไหม ที่จะรักใจเธอ
จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น
ฉันก็จะยอมทั้งนั้น
เธอมาได้ สักนาทีนี้
ขอร้องฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่คนเดียว
ไม่รู้จะทำไง
จะมีทางสักทางไหม ที่จะรักใจเธอ ขอบคุณครับ ขอเสียงดังๆอีกสักครั้งหนึ่ง ดังอีกสักครั้งหนึ่ง เอาไหนเมื่อกี้ใครจิ้นขอเสียงหน่อยจ้า
จิ้นฟินกัน ตัวแตกกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห พี่บอยครับ
สีดำครับ
สีดำแล้วยาย่า ยาด้านนี้ก่อนเลยครับ